เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านทุกท่านเลยวันนี้อยู่เกม Minecraft Galacticraft นะครับผมตามที่ทุกคนขอมานะครับผมวันนี้เราก็นะครับ
ขอมา
วันนี้มีเฟิร์สแล้วก็ตีครับผมแล้วก็ผมรถวันนี้ครับเราเนี่ยครับก็จะไปออกเดินทางนะครับตอนนี้มีรถ3คันแล้วนะครับเฟิร์สได้
ครับผม
ขึ้นจากโลกนะครับมายันดวงจันทร์
ไม่ผมบินมาจากสถานีอวกาศ
นั่นแหละ นะครับตอนนี้เราก็จะขับรถไปครับผมไปสำรวจกัน
ผมเก็บของพี่โบ๊ทมาอันนึง เมื่อกี้ใคร
มา เฮ้ยเราต้องเตรียมที่ขุดอะไรให้พร้อมอีกพี่ขอเตรียมของก่อนนะรถคันแรกของพี่นะจ๊ะ
ผมมีของแล้วผมมีที่ขุดเพชรอยู่
รถคันแรกเลยเหรอพี่
พี่รถคันแรกเว้ย
อ๋อรถคันแรกตาม
ผมมีของฟูของผมมีของเพชรครบอะพี่
นโยบาย
ที่ขุดเพชรไอ้นั่นเพชร
โอเค จริงๆที่อยากให้เตรียมไปคือถังออกซิเจนเว้ย
ถังออกซิเจนผมมีหกถังพี่
โอ้มีอยู่แล้วพี่
อ่ะ
พี่คน
มีใครจะเอาของผมไปบ้างไหม
พี่แหละขอหน่อย
ผมใช้ถังขนาดกลางอยู่ตอนเนี้ย
พี่จะหมดแล้วเนี่ย
ที่ผมไปสองถัง เปิดแบบ
เฮ้ยดูนึงเปิดในต้องดูในเป่าครับผม มีอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลืมไปว่าตัวเองพกกระเป๋าก่อนมาจากพาที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าพกกระเป๋าบินมา
<laughs>
ดีครับผมดีครับ
ผมพกกระเป๋าไว้ติดตัวตลอด ทิ้งไว้ชั้นไอ้ล็อตที่9
โอเคครับ โอเคพร้อมลุยครับอย่างนี้ นะออกซิเจนมีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเลยครับผมเปลี่ยนก่อนนะฮะเพราะเราต้องเดินทางไกล ไปครับ ขึ้นรถครับ มาครับ
ครับ เต๋
น้ำมันเต็มกด F ผมน้ำมันเต็มถังเปล่าผมเต็มถังครับ ตีน้ำ
F6 เหรอ
เอาตีมีน้ำมันตีทุบรถไปเอาไว้ต่อรถพี่ตี
อ้าว ชิบหายละ
ของตีไม่มีน้ำมันของตี
กดอะไรนะพี่
โอเคตีรถเอารถวางนี้กด F ดูน้ำมัน
กด F
อ๋อคันนั้นเต็มคันนั้นเต็มคันนั้นเต็มเห็นดูแล้วดูแล้ว
ลืมไป นี่คันตีเติมอยู่โอเค
อ่ะ อ่ะ
มันคือที่เติมน้ำมันเว้ย
อ่ะ อ๋อเต็ม
โอ้เติมโคตรเร็วอ่ะ
เนื้อหนึ่งปรับ
โอเคครับ
ตั้งค่าก่อน
รถนี้ถ้าน้ำมันหมดปั๊บเราไม่สามารถรถกลับมาได้นะครับผมเราต้องไปต่อกันที่นู่นกันเองนะครับรู้ว่าใกล้น้ำมันหมดปั๊บรีบกลับเลยนะครับ โอเคน้ำมัน 99% ไปครับ ตีเร็ว
ขับรถโคตรเท่
ไปครับ
อืม
ดิฟด้วยเอาดิ
ไปครับผม ตอนนี้จะไปที่แบบ
รถ
ตอนนี้เราเป็นเราจะมาสำรวจดวงจันทร์นะผมว่าดวงจันทร์ตรงนี้มีอะไรบ้าง
อ่ะ
นะครับโอ้ขับมาแค่นี้ 2% แล้วครับ
อืมครับ
เราจะขับไปแค่ 50% นะเพราะไปกลับน่าจะ 50 เท่ากัน
โอเคพี่
ไปเร็วไปเร็ว
โอเคครับ
เอาง่ายๆเหมือนในดวงจันทร์อ่ะเขาจะขับไปแค่นิดเดียวแล้วเขาที่เหลือเขาจะเดินต่อเว้ย
ใช่
เหมือนในหนังลอยนี่ครับ
เราขับไปจนเจอถ้ำอ่ะพี่
ใช่เหรอ
ผมกะว่าจะลงถ้ำ
มันไม่มีถ้ำถ้ำก็คือทุกที่อยู่แล้ว
ลงเหมือง อ๋อคุณได้ทุกที่ใช่ไหมได้จัดให้
งับตอนนี้ลดไปแล้วครับผม 96%
เฮ้ยผมเจออุกกาบาต
เดี๋ยวค่อยขุดทุกคน
แกะขุด
ตอนนี้นะฮะทำไมถึงเราต้องทางตรงครับผมเพราะเราเนี่ยจะได้ไม่หลง
ขุดก่อน
นะครับ โอเคเฮ้ยเจอหมู่บ้านว่ะเฮ้ย
ไหนไหนไหน
ผมว่า NPC
จริงดิ
จริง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 
ไหนวะ
ไหน
ผมมองไม่เห็น
เดี๋ยวตามมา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 
เราจะไป
มี ต้นไม้ด้วย
ตะลุยหมู่บ้านเอเลี่ยนกันครับ <laughs> เอเลี่ยนมา
เฮ้ยจริงว่ะมีหมู่บ้านจริงๆด้วย
มีต้นไม้ด้วยอ่ะ
เอเลี่ยน เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเอเลี่ยนจะหน้าตายังไง
มา ใช่โอเคจอดตรงนี้ครับผมจอดตรงนี้โอเค เราจะเอาคุกเกอร์นะหรือสลิงนะยิงขึ้นมาหมดเลย เอาเฮ้ยโอ้โหผมเรื่องเดี๋ยวผมเก็บเชือกเหรอ เฮ้ยเชือกเอาพี่เอาเชือกไปใส่ถังด้วยขอเชือกหน่อย พี่เอาเชือกใส่กล่องหมดเลยอะ แบ่งเชือกหน่อยครับ
ที่ผม
ไม่นั่นนะพี่
โน่นบินไปแล้วพี่ข้างหลังข้างหลัง
บินไปนู่นแล้วบินไปนี่แล้วบินไปนี่
โอเคป่ะ เราต้องค่อยๆระวังครับผม โอเค ค่อยๆสำรวจครับผมเฮ้ยมัน โอ้โหหน้า
โอ้เอเลี่ยน
เอเลี่ยนชัดหน้านี่เขียวมาเลย
ไหนอะ เอเลี่ยน
นี่ไง เรา
เอ
โอเคหุ้ย
จะเอาไม้ไปไหมพี่
เลี่ยนปลูกฟาร์มอ่ะ
เราจะเอาไม้ไปไหม
อ๋อไปแล้วปลูกให้เขาด้วย เฮ้ยข้างในนี้มีน้ำว่ะ
งั้นเราเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่าพี่เพราะว่าเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ โอ้ย
เราค่อยมาเอาเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้โหนี่มีที่ดึงครับผม ทำให้เราขึ้นไวขึ้น โอเค โอ้โห ข้างล่างนี่เป็นอะไรครับ
ไอ้ถ้ำอ่ะพี่
เฮ้ยผมลงถ้ำเลยแล้วกัน จะไปแล้วเรียกผมลงเอ้ยตรงนี้มีแร่พี่
โอเคฮะเดี๋ยวผมอยู่ ผมขึ้นข้างบนแล้วกันครับ โอ้ขึ้นไม่ได้
copper ว่ะพี่
พี่ขึ้นได้พี่คือพี่ต้อง
ต้องยิงเฉียงอ่ะต้องยิงแบบ
โดดลงไป
ยิงสองต่ออ่ะ
พี่หันมายังไงดีวะจะบอกว่าไงดี
เจอ copper กับ tin
พี่ยิงสองต่อแล้วตี ก็คือเป็นการเดี๋ยวยิงสองต่อมันจะแบบดิ้งขึ้นมาได้
ได้ยินเสียงซอมบี้เสียงซอมบี้จากไหน
ใช่ ตีฟันอยู่ โอ้โคตรเท่อย่างเลยนะ
นั่นเป็นซอมบี้ด่าไปละ
Attack on Titan เอาซีรีส์ Attack on Titan รอก่อนนะครับ
โนเอาวันพีชก่อนพี่ใจเย็น
ใช่ครับผม
พี่ก่อน ไอ้เฟิร์สยังขึ้นไม่ได้เลย
ใครขึ้นผมไม่ได้ขึ้นผมขุดแร่
อ๋อ อ๋อ
โอ้มีสลิงคุกเกอร์นี่แบบ สะดวกสบาย
ผมสายขุดแร่พี่
สะดวกสบาย
โอ้ย ซอมบี้เตะทางอากาศด้วย
ใช่ไงมันอยู่ต่างดาวไง
โคตรเท่เลย
เอ๊ะว่าไงพวกนายว่าไงหัวโตนะเราอ่ะ
ผมนึกผมเล่น Attack on Titan อยู่นะครับรู้ว่า <laughs> นึกผมเล่น Attack on Titan อยู่ เทเจดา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 เฮ้ยนี่บัตว่าอะไรวะ ขึ้นครับผมขึ้นทีนึงแล้วก็โอเค เฮ้ย NPC ว่า
NPC ป่ะ
สวัสดี เรามาดีครับผมอุ้ยขอโทษ ครับด็อกเตอร์ ฮะ
เฮ้ยชิบหายแล้วยิงว่าวโอ้โหเสียไปเลยหนึ่งอัน
ขอโทษครับ ไปลองขุดดิข้างในมีอะไรวะ อุ้ย
เป็นไงพี่มีอะไรปะ
ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวถอยก่อน
เนี่ย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เออว่ะพี่ผมลืมทอสไปได้ไง
โอเคป่ะออก เราเก็บผลผลิตแถวนี้ดีกว่าพี่ว่า โอเคผมต้นไม้ต้องใช้ครับผมต้นไม้กับดินเนี่ยพวกเราต้องใช้แน่นอน
โอ้โหมันปลูกไว้เต็มเลยพี่ต้นไม้อ่ะ
ของ คือเราต้องเอาดินกลับบ้านเพราะดินเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นกับพวกเรามาก เพราะถ้าเราไม่
ขุดแม่งขุดแม่ง
แล้วทำไมพี่ไม่เอาดินมาจากนู่นนะ
โอ้โหลอย
ผมขุดแล้วนะพี่ดินมันอ่ะต้นไม้มันอ่ะ
โอเค ขุดเลยเพราะเราต้องใช้ไง
sorry sorry
ตีตีร่วงเลย
ใช้เยอะไหมพี่ดินนะ
โอ้โหเอาเยอะที่สุดอะเพราะ
โอ้เอาให้หมดอ่ะ
บ้านเราต้องมีออกซิเจนใช้ไง ใช่ไม่ใช่เฟิร์สนะ อย่าคิดผิด นะครับทุกคน
โอ้ตอนนี้ผมกำลังตามเก็บสิ่งที่มันร่วงมาจากตีอยู่
โอเคผม
โอ้พี่ขุด
โหดินเยอะมากอะดินโคตรเยอะ
เอ้ยตีเดี๋ยวเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวขุดอันใช้นี้ขุดไวดี
เฮ้ยดินมันเฮ้ยดินเฮ้ย
ไหน เต๋
ฮะ
ดินมันเยอะมากเลยครับทุกคน
เร็วเท่ากันมั้งรู้สึกว่า
เฮ้ยดินมัน
เอาช่างมันเถอะ
ไม่ความเร็วมันต่างกัน
สูง ดินมันสูงมากนะว่าปะ
เนี่ยพี่ตั้งแต่พื้นจนข้างล่างจนถึงข้างบนมันอ่ะ
เออ โหโคตรรวยอะ โคตรรวยดิน เหมือนเขาเก็บรวยเพื่อนครับ
ในมุมด้วยเหรอวะ
โอ้โหผมไม่ได้เอาน้ำมาดิ
ทำไมอะ
ไม่ได้เอาถังเก็บน้ำมา
เฮ้ยเอามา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 
จะไปทำอะไรอะ
เออถังเก็บน้ำเก็บน้ำข้างบนดิเก็บน้ำไอ้ตรงต้นไม้เนี่ยจะได้ตัด
เก็บด้วยเอาไปทำ infinity ทำ
จะได้ขุดให้หมด
infinity น้ำ infinity
นี่ขึ้นมาเก็บตรงนี้ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน สองถัง
เอาง่ายๆผมดูง่ายเลยว่าดูที่
เนี่ยนะ
โอ้ยเยี่ยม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 
หมู่บ้าน NPC อ่ะดูง่ายๆครับผมมันแบบหน้าจนมันหน้าแบบมันไม่มีอากาศหายใจจนแบบหน้ามันปรับ สภาพอากาศเป็นสีฟ้าแล้วอ่ะ นะครับคือแบบมันปรับอากาศสภาพมาได้แล้วอ่ะ โอ้โหสุดยอดนี่คือ
โอเคน้ำหมดหนึ่งที่
นี่มันเอเลี่ยนชัดๆ
แล้วก็ฝั่งโน้นน้ำหมดยัง
เฮ้ยบ้านเราจะมีดินแล้วเว้ย
โอเคหมดแล้วหมดแล้วพี่น้ำหมด
โอเคแล้วก็
ไปมาดินเฟิร์สตี
ฮะ
ไปมาดินกลายเป็นหายากไปเลยนะ
<laughs>
เอ้ยพี่โบ๊ท พี่โบ๊ท
ว่า
ผมลืมไปว่าผมเก็บน้ำมาจาก นู่นด้วย
โลกใช่ไหม
เอออยู่ในกระเป๋า
ดีมาก โอเคดิน2กองแล้วครับพอปะ
โอ้ย
พอแล้วพี่น้ำ
ไม่พอเดี๋ยวค่อย
ผมเอาให้หมดอ่ะ
ดินมัน โคตร
ไม่พอ
พี่ผมเอาให้หมดอ่ะตอนแรกบอกเลย
เยอะอะ
เดี๋ยวค่อยกลับเอาก็ได้
มีเท่าไหร่
กลับบ้านมา แล้วอ่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้มีเท่าไหร่เอาหมด
เพื่อ
เออเว้ย creeper มาดู creeper
creeper ใส่กระจก
หน้า enchant ของมาก่อนเสียดาย
ก็ลงไปโลกเลย
ไม่ไปแล้วขี้เกียจ
บินตั้ง3ต่อนะ เปลืองน้ำมันสุดๆ โอเคครับผมน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะฮะมันเยอะไป เอาง่ายเก็บข้าวมาเลยเก็บข้าวมาเลยเราไปปลูกแถวบ้านเรา
ได้พี่ได้
โอเคครับ
ไปเก็บเลยเดี๋ยวเราเก็บดินตรงนี้ให้
โหตีละข้าวแม่งล่วงออกข้างนอกครับ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บข้าง
ไปมาน้องไปมาน้องอยากดู Galacticraft มากกว่าไดโนเสาร์พระเจ้าเป็นไปได้ไง
<laughs>
พี่ใครเก็บได้ช่วยเก็บหน่อยของในตัวผมเต็มเลยครับ
ใส่ไว้ในกระเป๋าดีไม่มีกระเป๋าอ่ะ
ไม่มี
ตีเพิ่งมาไม่เหรอ
เอากระเป๋านี้ไปใช้ก่อน
ไม่เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเก็บก่อน
เอาไปใช้ก่อนเอาไปใช้ก่อน มันใช้ร่วมกันเดี๋ยวดีกระเป๋าอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยเอาคืนก็ได้
ไม่ตอนนี้คือของเต็มมากเลยไม่รู้จริงอะไร
กดเปิดกระเป๋าแล้วก็ใส่ไว้ข้างในอ่ะ
เต็ม เต็มแล้วก็เอ้ยน้องว่าพี่โบ๊ท Galacticraft มาเคลียร์บ้างนะกระเป๋าพี่โหผมเห็นแล้วรกชิบหายเลย น้องบอก พี่เป็นคน
โอ้เป๋าผมนี่โล่งบอกเลย
เป๋าพี่ที่มีของจำเป็นไงเพราะพี่ต้องคราฟตลอดไง โอเค ไปสำรวจต่อไหม เอาเป๋าทิ้งอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหกระเป๋า
ฮะ ไอ้เป๋า
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บไม่ได้พี่ของเต็ม
อ่ะเฟิร์สเก็บไปเฟิร์สกระเป๋าเนี่ยโหหายากอะเนี่ย
ของผมด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนเริ่มจะมืดครับเหมือนเริ่มจะมืดครับผมรู้สึกว่ามีพวกสัตว์ประหลาดออกมาเฮ้ยเรากลับบ้านก่อนไหม
สัตว์ประหลาด skeleton
เฮ้ยดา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  ดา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 โอ้ยแม่งเบิดกลางอากาศได้ด้วยอ่ะ ทุกคนได้กลับบ้านไหม พี่ว่าเราน่า
ไปดีกว่าพี่ผมว่านะ
<laughs>
จะอันตรายโอ้ยแมงมุมมีถังออกซิเจนด้วย
แมงมุมติดถังออกซิเจน
ไปแล้วผมกลับบ้านแล้วครับ
โคตรเท่ ผมไปด้วย
โอเค ไปแล้วผมกลับครับ
เฮ้ยเดี๋ยว skeleton มันถือธนูสองอันเนาะ
ไปแล้วกลับแล้วนะบ๊ายบายทุกคน พี่ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดี
ตีอ๋อนึกว่าตีหาย
ไปเร็วกลับมา โอ้โหเจอหมู่บ้านเอเลี่ยนครับ เจอหมู่บ้านเอเลี่ยนเฮ้ยมีถ้ำด้วยว่ะโอ้โหถ้ำคนลึกอ่ะ
นอน ใส่แว่นอีกแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรอ่ะเฮ้ยใครทิ้งของอ่ะ
นอน ทางอากาศผมหมดไปแล้วหนึ่งอัน
เฮ้ยตรงนี้ใครทิ้งของอ่ะ
ตรงไหนอะพี่ผมไม่รู้
ผมหาพี่ไม่เจอ
ไปครับผม
เดี๋ยวค่อยดูอะไรพี่ตอนนี้มืดมากเลย
ไปฮะกลับบ้านครับ
โอ้เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นซิ่งว่าพี่เจอเปล่าไฟแดงนึงอะพี่
นอนอนอน
ฮอนขอโทษ
นอนเบียด นอน
เอาดีเอาดีผมเอสพันอานะพี่
เฮ้ยผมเฮดทูอาร์นะอย่าดูถูก
อ่าพี่บอกกูไม่รู้จัก
ไม่สนครับผมตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ผมครับผมอ่าน ปาดหน้าผมอ่าน
ชนด้วยเอาดิเออ
เฮ้ยมันมืดแล้วเหรอ
มืดแล้ว
เหมือนแล้วพี่
พี่เห็นแบบไม่มืดเหรอพี่ใช้ shader ไงโอเคจอดครับผม โอเคแล้วก็กด F ดูน้ำมันเติมไหมโอเคน้ำมันเติมครับ
บี้
โอเคเคลียร์สับปะรดครับผม
อุ้ย อุ้ย เจ็บ
เอาโทษไปทีตัว
นี่
โอเคทุกคนถอดถังอากาศได้แล้วจะได้ไม่ต้องเปลือง
ไม่เป็นไรผมใช้ถังกลาง
เออสดชื่น นอนไหนอ่ะ หรือว่าต้องรอเช้าอย่างเดียว
โอ้โหมืดจริงมืดจริง
มืดมืด
เออ มืดมาก
ต้องนอนไหมอ่ะหรือว่ายังไงพี่
นอนสินอนสินอนยังไงวะเฮ้ยไม่มีเตียงชิบหายแล้ว
<laughs> ไม่มีเตียงแกะก็ไม่มี
เฮ้ยนี่ไงสลิงนี่ไงสายสลิงนี่ไงสายสลิงพวกเรามี
ฮะ
ผมขอปรับ
วันหนึ่งผมกำลัง
shader เดิมนะครับ
ขยับรถพี่ให้มันตรงๆก่อน
นี่ไงสายสลิงเดี๋ยวพี่สายสลิงเขาให้
โอเคเยี่ยม
2 3 1คนละ2 2คน3คนโอเค
อุ้ย โดนเตือน ต้องหาไม่มีถังออกซิเจน
ได้
เข้ามาข้างในดิเข้ามาในถังอากาศสิ
เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว เสียงซอมบี้จากไหนวะไหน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 อยากสู้เหรอ
ทุกคนเอาเตียงทุกคนเตียงทุกคนเตียงเอาเตียงไว้
จะออกไปนะเดี๋ยวแห้ง
โอเคพี่ว่าขึ้นนอนชั้นบนดีกว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วออกซิเจนมีโอเคผมขอถังออกซิเจนแบบ โอเค เดี๋ยวเช้าเราตื่นมาทำฟาร์มกันเดี๋ยวเนาะ โอเคนอนเลย เอานอนไม่ได้ครับ มี monster อยู่ใกล้แน่นอนสภาพนี้
ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ
ลุยครับผมใช่ครับ
ใส่ถังอากาศแล้วลุยครับผมจังหวะนี้
เลย
บังอาจระบุบ้านข้าระ ชาวบังอาจ
แต่ว่า เสียง จริงเลยแถวเนี้ย เห็นแล้ว Creeper
ฆ่าเลยไล่ฆ่า
แม่ง
จิตดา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 
หมดแล้วนี่พี่
ดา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 มาขึ้นมา มีสลิงแบบ
มันนอนไม่ได้เพราะมันเป็นดวงจันทร์หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ๋อนี่ไงซอมบี้อยู่ข้างอยู่ในบ้านเลย
กิ๊บแก่
โอเคเห็นแล้วไป
นอนไม่ได้อยู่ดีอะ
นี่ไงซอมบี้
ไม่ตาย ตายแล้ว
นอนไม่ได้
เป็นไรวะ นี่ไง creeper นี่ไง
ไม่เคลียร์อีกเหรอ
ระเบิดด้วยโอ้โห
แต่ยัง
ได้ยังดูดิ อ๋อได้ยัง
ไม่ได้ ผมว่ามันเป็นไอ้นี่แล้วแหละพี่
พระเจ้า ดวงจันทร์เหรอ
ใช่
ซอมบี้เต็มบ้านแล้วนะ
ใช่ เอาไงดี ระเบิดอีกแล้วโอ้โห ระเบิดทีนี้เป็นรูปะ
เออเป็น
นี่ผมเขาชอบเลยหมดเลยของไอ้ท่านนะผมยิงสลิงแล้วก็ฟัน เฮ้ยเสร็จอะไรวะ เสร็จเฮ้ยถังออกซิเจน drop โอ้โหสุดยอด
มีถังออกซิเจน drop ด้วย
ไล่คาได้ผมวันนี้ ไล่คาก็ได้ครับผม
วันนี้มันแล้วครับ
ไล่เสร็จผมก็ยิงต่อครับผมสลิง hook shot วู้ สุดยอดอย่างเท่อะ มีสลิงแล้วก็เท่ อะไรฮะ อะไรฮะไอ้น้องสนุสองอันเลยเหรอ สนุสองอันเลยเหรอ นี่โอ้โหอย่างไรไอ้ของไอ้ท่าน อย่างไรไอ้ของไอ้ท่านอ่ะโอ้โหสุดยอด
โอ้ย
โอ้โหเยอะจังวะ
แมงมุมตามเต็มเลย
โดดเหรอเราก็โดดได้ นี่โคตรโหดกระโดดฟันในวันนี้แหละ โคตรโหดอะไรซอมบี้ตัวน้อยๆซอมบี้ตัวน้อย
พานี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่แค่นี้
ซอมบี้ตัวน้อยเฮ้ยแมงมุมนี่แมงมุมอาจจะเอ้ยแมงมุมมันสู้กับ skeleton อย่ายิงเพื่อนฝูงขอร้อง โดดไปเก็บของแล้วก็ อย่าโอ้โหแม่งมันว่ะจริงๆ
โอ้ยตีพี่โบ๊ทด้วย พี่โบ๊ท
นะ
วิธีปล่อยสลิง แบบ Attack on Titan <laughs> สองอันพร้อมกัน
มันจะเปลืองไง
ใช่ เปลืองมากบอกเลย เดี๋ยวค่าแมงมุมไม่เยอะแบบ
พี่ว่าวันนี้เราต้องทำของกินแล้วล่ะ
ผมมีเนื้ออยู่37พี่เอาปะ
พี่มีข้าวไม่เป็นไรพี่มีขี้กินขนมปังพี่รักโลก
รักโลกนี่
โอ้ธนูเต็มเลยครับผม
พี่โบ๊ทรักโลกค่ะ
ใช่ค่ะพี่บัวรักโลกค่ะ คลิปโอ้ย เฮ้ยชอบ creeper ระเบิดว่ะ creeper อยู่ไหนวะ อุ้ยธนูเจอกันเดอะแม็กทิก ยิงมาเลยไอ้น้อง ยิงมาเดอะแม็กทิก
โด
รู้จักไหมพี่เดอะแม็กทิกพี่เดอะแม็กทิก พี่เดอะแม็กทิก พี่เดอะแม็กทิกน้อง
พี่โบ๊ทเขาใหม่
รู้จักไหม Attack on ไข่ท่านน่ะ
ไททันพี่ไททัน
มันว่ะมันจริง ฟัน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  ฟัน ฟัน
ฟันฟัน ฟันฟัน
ฟัน ฟันฟัน
ใจเย็นใจเย็น ฟันฟัน
Attack on Titan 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 Attack on Titan
ฟัน ฟัน ฟันฟันฟัน combo combo
ฟันฟัน เมาส์มึงขี้โกงเมาส์มึงขี้โกงเมาส์มึงขี้โกง
combo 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 ฆ่ากันเองนะไม่มีเลยเรา
Attack on Titan ไง
โอ้พี่กลับมาที่เดิมด่วนๆมอนเต็มเลยไล่ฆ่ามอนกันดีกว่า
นะ ทำไม เออ
ไปนี่ creeper
Attack
creeper อะไรไว้ระเบิด
ต้องเอาตัวรับผมแผ่นดินจะไม่ทลาย ไอ้ตีไปไหนวะน่ะ
อยู่ดิ
ผมชอบเลยเอาตัวยืนรับเอาตัวยืนรับแล้วไปเด้งขึ้นฟ้าผมก็เท่ อยู่ดวงจันทร์ปั๊บเหมือนพวกแมงมุมกับไอ้พวกนี้ดูกากไปเลยอะ สู้แรงสู้
<laughs> เมื่อกี้แมงมุมกับ skeleton ฆ่ากันเอง
นี่ โหพี่ชอบแบบการหลบธนูมากอะแบบ slow motion ยิงมาเลย
ยิงมันเลย
หลบ เอื้อ เอื้อหลบเอื้อเอื้อยืนโชว์เลยนี่ยิงมาหลบ นี่ นี่ นี่โอ้โหแม่งหลบธนู skeleton ได้
ก็บาทเราไปทำอะไรได้อะพี่
รู้สึกเท่
อ๋อรอ
เฮ้ย มาหลบธนูเล่นกับพี่เลยนี่หลบดูเมทิก อ๋อ อ๋อรู้สึกดีนี่ ให้สองตัวเลย
ได้สองตัวเลย
นี่ โอ้โห ให้สองตัวเลย ธนู ยิงไหมน้องหลบ หลบนี่อันนี้ชืบ ชืบ โอ้โหยิงให้แม่นหน่อยน้องไปเรียนอีก10 ปี นี่เขายิงกันอย่างนี้
โคตรโกงเลย skeleton
เขายิงกัน
ถือธนูสองมือยิงโคตรเร็ว
แต่มันยิง slow ไง
ใช่มันยิง slow แต่มันยิงเร็วมาก
ไอ้นี่เฟิร์ส ลองเล่นกัน มาพี่ยิงใส่เฟิร์สหลบนะ เอาไปนะ
กำลังวิ่งไป
พอนะ ตีหลบตีเลยอ่ะ
นี่เฟิร์สนั่นตี
อ่าฮะ
หลบ
เฮ้ยไม่ยิงไวอ่ะถ้าเรายิงอ่ะ
มันยิงไวมันยิงไว ยิงไวพี่บอส
เอาชาเออวะ
เห็นปะเอ้ย slow อยู่ slow อยู่ เอ้ยโดน
3 2
จ่อ จ่อ
อ๋อธนูหมดแล้ว
<laughs> อันที่ผมมีสี่ลูก
อุ้ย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  ไหนนะมาดิ
เจอไปแล้วอยู่ที่นี่อยู่นี่อยู่ที่
มาลองใหม่ลองใหม่มา มาใครโดนใครโดน
<laughs> ตีดีกว่าผมไล่ฆ่าต่อดีกว่ามันดี
โอ้โหภาษาติ๊ก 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 โอ้โห สุดยอด
ปุ๊บ
สุดยอดภาษาติ๊กมาให้ตีสู้สิอะลองสู้กันนะ
เลือดจะหมด มาเอาดิมาดิมาก็ได้เอามาเอาไป โอ้เลือดจะหมดอ่ะ
ไป เรื่อยให้เต็มก่อนนะไปเรื่อยให้เต็มก่อน
มาเต็มแล้ว
part นี้เหมือนไม่ต้องไป craft ไปบ้างครับผมเนี่ยอย่าค่อย craft part นี้
พันนี้มา
ขอชิวหน่อยมารุตี
พันนี้มาไร้สาระกันดีกว่า จุ๊บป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 ุ๊บทะลุทะลุ โอ้ย
ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ตี
อี
ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ตี
ชัวชัวชัวเออเรียบร้อย
ตะเลยตี มาดิตี ตีเหรอตีเหรอตีเหรอ
หาไม่เจอ
มาดิตีอ่ะ
คุยสองต่อเลยเหรอ
มาตีมา
โอ้ยเจ็บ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 
มา มา อย่างกับเดอะฟาสอย่างกับแล้วไอ้มดแดงอะที่แบบ Rider Kick Rider Kick
โคตรมันเลยนะ
โอ้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยต้อง creeper creeper creeper
เฮ้ยมาหน่อยต่อไว้ตีต่อไว้
โอ้ย creeper ระเบิด
โอ้พอแล้ว
มาพี่โบ๊ทเจอกับผมดีกว่า
โอ้โหเลือดยังไม่เต็มเลยไป creeper แบบ
creeper ระเบิดไป
Creeper
ซอมบี้แม่งโคตรโกง วิ่งโคตรไว
ปุ้งโอ้โห ไม่ตายอ่ะมันระเบิดไม่ตายอ่ะ ลืมไปต้องถอดชุด
ให้ผมฆ่าได้ไงมา
ต้องอยู่ในถอดชุดเอา ฆ่าได้ฆ่าได้ มาเฟิร์สมา
มา
เอาศึกสังเวียนหน่อยดิสังเวียนหน่อยดิ
สังเวียนไหนดีนั่นดิสังเวียนไหนดี
ตรงเนี้ยโล่งๆมา
ไหนพี่โบ๊ท อ๋อพี่โบ๊ทมานี่แล้ว ฟุบฟุบยิงสลิง
พร้อมไหม
พร้อม
3 2 1เริ่ม โย โยสิเป้งยัง โยสิเป้งยัง สิเป้งยัง
เอ้ยนี่
สิเป้งยังสิเป้งยังสิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป้งยัง สิเป้งยัง สิเป้งยัง สิเป้งยังสิเป้งยัง
โอ้ยติด
สิเป็นอย่างไอ้ตีมันลงไปดิ
โอ้ยติด
ลงไป
โอ้ยติดโอ้ยติดโอ้ยโอ้ยอ๋อ
สิเป็นอย่าง ไอ้ตีมึงนี่ หลายรอบแล้ว
ไอ้ตีมันจะเอาเหรอพี่ตีก็จะเอาเหรอพี่
นั่นลุมมาเลยลุมมาเลยมาเลยลุมมัน
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเอาใครเฟิร์สเอาใครวะอย่าเอากูเด้ตีพี่โบ๊ทดิเอาพี่โบ๊ทดิพี่โบ๊ท
เขาศึกสังเวียนลูกผู้ชายกันอยู่ยุ่งไม่เข้าเรื่องยุ่งไม่เข้าเรื่อง
เฮ้ยอันหนึ่งชิบหายแล้ว
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ถังออกซิเจนหมด
ยุ่งไม่เข้าเรื่องเหรอยุ่งไม่เข้าเรื่อง
โอ้ยดีนะเปลี่ยนทัน
ไอ้ตียุ่งไม่เข้าเรื่องเว้ย
ดีนะเปลี่ยนถังทันโอ้โห
เอาเลย
อืมอืม ไปไหนแล้ววะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ไอ้ไม่หนีไม่หนีตามไล่ตาม ไม่ให้ไอ้พวกโจรพวกนี้หนี เจ้าบังอาจแบบทำร้ายพวกเรา ตาม
แม่งไปโคตรไว
อย่าสลิงมันก็หมดสลิงมันก็หมด
มันเก็บสลิงผมไปด้วยพี่ไม่ใช่เลยหรอก
ตามตาม ตามตามตาม
ไปไหนแล้ววะ
เอาเอ้ย มาที่นี่นี่เหรอ ตายเรียบร้อย
ตาย
เอาไปนะ
มา
สลิงหายจากแมงมุมนะครับผมเอา
3 2
2 1
1
แลกกันทีนัด เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดน
มาดิ
อือ โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย อะไรอ๋อ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เออ
แม่งวางกระเป๋าไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอากระเป๋าคนหนึ่ง
เฮ้ยมันว่ะพี่รู้สึกว่ามันมันมากอะนะ
ปุ๊บ เอาแล้วจะเอาไงเนี่ย
เรา
โอเคได้
ก็นะครับไปต่อครับผม <laughs> ปลูกผักก่อนพันนี้มันพอแล้ว
ยังไม่เช้าเลย
มันไม่มีเช้า
เอา เอาซิเดย์ไม่มีไม่เช้าอ่ะต้องนอนอาทิตย์ขึ้น
<laughs> มันไม่มีเช้าไม่ใช่หรอ
เออว่ะ ไม่ได้ก็ต้อง
นี่เราเล่นกันมานานแล้วนะความจริงมันต้องเช้าแล้ว
มี
ความจริงมันต้องเช้าแล้วดิ
ไม่ คือถ้าเช้าปุ๊บมันจะมีออกซิเจนเราได้ถอยนี่ไงอากาศหายใจออก
ใช่จะได้ไม่ต้องเปลืองออกซิเจนไงเพราะออกซิเจนมันหาได้แต่บนโลก
อ๋อ
แล้วเราจะเอาเครื่องเข้ามา
ฮะ
ใช่แล้ว
เนี่ยเครื่องก็มีนี่ เนี่ยเครื่องออกซิเจนก็มี
ใส่ไปดิ
อ๋อแต่ไม่มีถังอ๋อไม่
ใช่
มันไม่มีพลังงานเข้าใจละ
ถูกต้อง
เห็นไหมบอกแล้วว่า
แล้วทำไมมันไม่เช้าวะ
จะรู้ไหม
อุ้ยต้องรอหมุนดวงจันทร์หมุนครบรอบมัน
โอ้นานกว่าโลกนี่หว่าลืมไป
ใช่ โอเคแล้วเจอใหม่ part หน้าแล้วกันเนาะ part หน้าเดี๋ยวเรามาปลูกผักผลไม้
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมโอเคผมไว้เจอใหม่ part หน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับผมก็นะครับก็อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผมจะพยายามลงให้เร็วที่สุดนะครับไม่ได้อู้หรืออะไรขนาดไหนนะครับผมไม่ได้อู้อะไรเลยนะครับผมแต่ก็ลงพยายามลงปกติแต่คนมันแค่ไม่ครบแค่นั้นคนไม่ครบเราก็เลยไม่อยาก cast ครับผมไม่ได้ไม่อยาก cast คนไม่ครบมัน cast ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้คนไม่ครบเราก็พยายามเอามา cast แล้วกันเนาะโอเคผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมอย่าลืมไปกด
ครับ
subscribe ช่องตีครับช่องตี 2,000 แล้วนะครับผมฝากไปกด subscribe ด้วยโอ้โหเร็วเป็นแรปโยแล้วใส่แบบ ใส่เพลงแรปอินนาวอะไรแบบใช่เลยบอสบอกว่าแข่งประกวดซีซั่น 10ได้เลย
เดี๋ยวนะ
นานนะ
เพิ่งซีซั่น3
นี่นานหน่อย โอเคผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย